โอ้โห <laughs> เพลงอะไรครับน้องสองตีเพลงอะไรครับ อ้าวส่งแฉหน่อยส่งแฉหน่อย โอ้โหตรงไหน snare snare ไม่ใช่นี่ snare อยู่นี่ snare hi-hat small tom medium tom floor tom ส่งแฉ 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 เหยียบกระเดื่องด้วย เหยียบกระเดื่อง โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดมะกล้วยเตดเลยครับ Hi-hat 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 อยู่ไหน hi-hat hi-hat อยู่ไหน ส่งแฉ ส่งแฉ แฉอยู่ไหน แฉส่งแฉ ปัจจัยแฉแฉอยู่ปูนแฉอยู่โน่น แฉ small tom small tom medium tom นี่มัน snare ครับผมว่า